เชิญท่านวุฒิพงศ์นะครับตามด้วยท่านวิสารเตชะธีรวัฒน์ครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กระผมวุฒิพงษ์นามบุตร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุบลราชธานีพรรคประชาธิปัตย์ ท่านประธานครับวันนี้ขอหารือปัญหาพี่น้องประชาชนสักสองเรื่องเรื่องถนนและก็เรื่องอาคารโรงเรียน เรื่องที่หนึ่งครับได้รับการร้องเรียนจากนายกสดมูลภาและรองนายกขาว อบต.เตยอำเภอม่วง30จังหวัดอุบลว่า ถนนสองเส้น มีความชำรุดทรุดโทรมเสียหายนะครับเส้นที่หนึ่งก็คือเส้นเชื่อมตำบลระหว่างตำบลเตยไปถึงตำบลยางสักผ่านบ้านหนองเค็มดอนก่อและก็เหล่าข้าว เป็นจำนวน7กิโลเมตร แล้วก็เส้นที่2ครับ เส้นจากบ้านหนองเค็มไปจนถึงบ้านผาสุกถนนชำรุดทรุดโทรมเป็นจำนวน 1.5 กิโลเมตรนะครับเพราะฉะนั้นจึงอยากนำเรื่องนี้ ให้ท่านประธานฝากเสนอเรื่องไปยังองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อที่จะบรรจุข้อบัญญัติจังหวัด ให้จัดทำแผนในปี 65 เพื่อจะมาก่อสร้างถนนทั้งสองเส้นดังกล่าวด้วยนะครับ และเรื่องที่2ครับ ผมในฐานะประธานคณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนเขื่องในเจริญราษฎร์อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วได้มีโอกาสไปตรวจเยี่ยมประเมินผลงานวิชาการครูหลายๆท่านแล้วก็ได้รับการร้องเรียนมาว่าโรงเรียนแห่งนี้ ได้มีผลงาน มีระดับ โรงเรียนคุณภาพชุมชนประจำสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตที่1แต่ว่า จำนวนนักเรียน 1,700 คน ยังขาดอีกหลายๆสิ่งหลายๆอย่างครับซึ่งก็ร้องเรียนเข้ามาก็คือ 1 อาคารเรียนขนาด4ชั้นงบประมาณ22ล้านบาท 2. บ้านพักครู8ห้อง2อาคาร จำนวน10ล้านบาทและ 3 อาคารอนุบาลห้องน้ำอีก2หลังจำนวน3ล้านบาทซึ่งรวมทั้งหมดที่จะใช้ในการพัฒนาโรงเรียนคุณภาพชุมชนประจำเขตพื้นที่เป็นจำนวนเงิน35ล้านบาทจึงฝากท่านประธานฝากไปยังรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการครับและก็ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องสปท.ให้จัดสรรงบประมาณเพื่อประโยชน์สูงสุดของพี่น้องประชาชนในพื้นที่เป็นลำดับต่อไปขอกราบขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับต่อไปเชิญท่าน